สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้เราก็มาพบกับหน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณ Krunee จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะ มาดูกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะคะ ก็เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของกลางวันกลางคืนกันนะคะ เรื่องที่สองค่ะ เราก็จะมารู้ว่ากลางวันกลางคืนเกิดได้อย่างไร และเรื่องที่สามนะคะ คือความแตกต่างของกลางวันและก็กลางคืนค่ะ เรามารู้จักความหมายของกลางวันกันค่ะ กลางวันก็หมายถึงเริ่มตั้งแต่ที่พระอาทิตย์ขึ้น จนถึงพระอาทิตย์ตกค่ะ นับเวลานะคะได้ สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเริ่มจาก หกโมงเช้าไปจนถึงหกโมงเย็นนะคะ เด็กๆจะสามารถมองเห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ ทำให้เด็กๆเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ มีสีสันสวยงามสดใสนะคะ แต่ว่าเด็กๆจะไม่สามารถมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าได้นะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ส่วนเวลากลางคืนนะคะเด็กๆจะเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ตกไปจนถึงพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ซึ่ง เริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ ไปจนถึงอีกหกโมงเช้านะคะ รวมระยะเวลาตั้ง สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ในเวลากลางคืนนะคะ โลกของเราก็จะไม่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ค่ะ ทำให้เด็กๆมองไปทางไหนก็จะมืดตื้อๆเลย แต่สิ่งที่เด็กๆมองเห็นนะคะ ก็จะเห็นดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวที่ระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็มารู้จักการเกิดกลางวันกลางคืนกันดีกว่าค่ะ กลางวันกลางคืนเกิดขึ้นจากการหมุนรอบตัวเองของโลก จากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก ด้านที่หันรับแสงอาทิตย์ เขาจะเรียกเป็นเวลากลางวันค่ะ และด้านตรงข้ามที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ ก็จะเป็นเวลากลางคืนนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่ากลางวันและกลางคืนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้คุณ Krunee จะพาเด็กๆไปชมการทดลอง การเกิดกลางวันและกลางคืน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
กลางวันกลางคืน เกิดขึ้นได้อย่างไร
เอ๊ะ ทำไมตอนกลางวันเห็นพระอาทิตย์ แต่ตอนกลางคืนเห็นดวงดาวหรือพระจันทร์ด้วยล่ะ
งั้นเรามาทดลองกันนะคะเด็กๆ ถ้าเปรียบแสงของไฟฉายเป็นแสงจากพระอาทิตย์ นำไฟฉายส่องไปยังลูกโลกจำลองในห้องมืด ด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉาย และด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉาย จากการทดลองอธิบายได้ว่า กลางวันกลางคืนเกิดจาก โลกหมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบพระอาทิตย์ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง ซีกโลกที่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางวัน และซีกโลกที่ไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ จะเป็นเวลากลางคืน
ด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์นะคะ ก็คือเวลากลางวัน ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ คือเวลากลางคืนค่ะเด็กๆ
เข้าใจไหมคะเด็กๆ
โอ้โห กลางวันกลางคืนเป็นแบบนี้นี่เอง
ความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืน เวลากลางวันนะคะ เราก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์นะคะ ที่ให้แสงสว่าง ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะ ก็จะตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันค่ะ ในช่วงเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆ ก็จะสามารถมองเห็นดวงจันทร์ ซึ่งดวงจันทร์ก็จะให้แสงสว่างแต่ไม่มากนักนะคะ แล้วก็เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ ก็จะมืดค่ะ บนท้องฟ้าก็จะมีดวงดาวระยิบระยับเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อุณหภูมิในกลางคืนนะคะ ก็จะเริ่มลดลงค่ะ อากาศก็จะเริ่มหนาวเย็น ซึ่งเป็นเวลาสำหรับพักผ่อนนอนหลับนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้รู้จักความหมาย การเกิดของกลางวันกลางคืน ความแตกต่างของกลางวันกลางคืนไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยการทำใบงาน การจำแนกสิ่งที่ทำในเวลากลางวันและกลางคืน ให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ